สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพี่จาย Pai เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ไม่บอกก็คงรู้นะครับ วันนี้วันเสาร์อีกแล้วนะครับ สีม่วงนะครับ ม่วงนี่นี่ฟ้าประทานพรนะครับ วันนี้พี่ชาย จะไปเก็บอ่ากระท้อนจากหลังบ้านนะครับ จะมาทำยำให้ดูกันนะครับ ว่ายำกระท้อนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าในครัวไปดูด้วยกันนะครับสวัสดีครับ การตำส้มตำกระท้อนวันนี้นะครับ พี่ชายก็จะใช้กุ้งสดนะครับ กุ้งสดพี่ชายใช้สิบตัวนะครับปอกแล้วก็ผ่าหลังให้เรียบร้อย เอาไส้ออกเอาขี้มันออกนะครับ แล้วก็มาตั้งน้ำให้เดือดนะครับอ้าวดูตั้งน้ำให้เดือด อ่า อ่าเมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็เอากุ้งใส่เลยนะครับ กุ้ง นะครับ กุ้งที่ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าใส่ไปเลย อ่า ใส่อ่า ทีนี้ก็ ครับพอเห็นกุ้งสีสวยแล้วนะครับ ก็ตักขึ้นเลยนะครับ ตักขึ้นอ่าพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ อ่า ตักขึ้นเลย อ่าสีสวยมากครับ สีส้มแป๊ดเลยนะครับ กุ้ง อ่านะครับ ตักใส่ไว้ใน จานนะครับ ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ปิดแก๊สแล้วนะครับ ปิดแก๊สอ่า เรียบร้อยนะครับสำหรับกุ้งนะครับ กุ้งไว้ โปะหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันนะครับ สำหรับน้ำยำนะครับ ก็จำสูตรกันได้นะครับสอง สาม สี่นะครับอ่าใส่น้ำน้ำตาลปี๊บเนี่ยสองสองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะนี่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับอ่าทีนี้ อ่า น้ำปลาเนี่ยสามนะครับ สองสามสี่นะครับจำให้แม่นนะครับสองสามสี่ สองสามสี่ อ่า น้ำปลาสาม น้ำมะนาวเนี่ย วันนี้พี่ชายจะใช้แค่สามก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอ่า กระท้อนเนี่ยมันเปรี้ยวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวค่อยเพิ่มเอานะครับ ก็กลายเป็นว่าสอง สอง สาม สามไปไปก่อนนะครับ กลัวว่า กระท้อนมันจะเปรี้ยวเกินนะครับ อ่าสองสามสามทีนี้พอถึงเวลาก็ใครชอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวคนให้น้ำน้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะครับ โอ้จริง น่าน่าทานมาก ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยน้ำลายไหลแล้ว <laughs> อืมระวังเด็กไอ้หลงบอกว่าระวังย้อยใส่ถ้วย <laughs> ไม่ย้อยใส่ถ้วยย้อยใส่กล้อง นี่ทำเนี่ยกล้อง คล่อมกล้องอยู่นะครับ ยูทูบเบอร์ ที่ก๊อกที่สุด ใช้มือถืออันเดียวถ่ายทำเรียบร้อยหมด ไม่มีเทคนิคอะไร นะครับอ่าน้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะครับ ทีนี้น้ำตาลปี๊บละลายแล้วเนี่ยอ่า ปี๊บละลายแล้วอ่ะใส่พริกนะครับอันนี้เป็นเป็นพริกขี้หนูประมาณสิบห้าเม็ดนะครับแล้วก็กระเทียมอีกหนึ่งหัวนะครับใส่ลงไปอ่า ใครชอบเผ็ดเอาเลยนะครับเพิ่มได้เลยนะครับ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ลดลดลงหน่อยแล้วกันนะครับอ่า อ่านี่ ได้แล้ว น้ำจิ้ม อ่ะสุดยอด ยอดมาก โอ้น่ากินน่ากินน่ากิน น่ากินมากอ่า อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับน้ำน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอากระท้อนมาปอกแล้วก็สับนะครับ อ่าสับสับเนี่ยนะครับสับไปแล้วนะครับมันก็ เสียเวลาหน่อยก็ เฉือนนะครับ เฉือนกระท้อน ใส่ลงไปนะครับทั้งเนื้อทั้ง นี่นะครับ อืมกระท้อน เฉือนเฉือน เปลือกมันแล้วก็ เยื่อมันแล้วก็อ่าเฉือนด้านในด้วยนะครับตรงเม็ดนะครับมันก็จะมีรสหวานๆนะครับ รสหวานๆอ่า ใส่ลงไปอ่าที่ที่ที่เป็นเม็ดก็ใส่ลงไปด้วยนะครับเผื่อใครอยากอยากกินอยากดูดนะครับก็เอาเลยนะครับตามตามสบายนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ อ่าเม็ดเม็ดมัน เอาละ ทั้งเนื้อทั้งเม็ดทั้งเมล็ดทั้งเม็ด เขาเรียกอะไรเมล็ดหรือเม็ด อ้าวนะครับอ่า เสร็จแล้วที่ที่เหลือนะครับพี่ชาย เก็บมานะครับแล้วก็มาแบบ บีอย่างนี้นะครับบีเขาเรียกบีบีไหมเขาเรียกบีไหมอ่าบีอย่างนี้นะครับแล้วก็ตั้งนี่ ตั้งเอาไว้อ่า สามใบนะครับพี่ชายเก็บมาสี่ใบทั้งหมดนะครับ บี อืม บีไว้สวยๆนะครับ หนึ่งสอง นี่ นี่พลิกเอาด้านนี้ขึ้นหน่อย อ่า นี่ นี่ครับ ตำกระท้อนนะครับตำกระท้อนอ่า ใช้ได้ละสวยงามนะครับ ทีนี้เอาเอาที่มัน ที่ที่เราสับ แล้วมันร่วงอยู่ในกระมังนะครับ ก็เอามามาใส่แล้ว อ้าว เอาละขอขอกุ้งหน่อยสิน้อง เอากุ้งมา กุ้งมา โทษนะครับมือสะอาดนะครับ มือสะอาดละอ่ะ <laughs> น้ำลายสอเลย นี่แทบจะไม่เห็น อืม เอาละอ่ะ ไป เสร็จแล้วก็ นะครับน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเนี่ย คนอีกทีหนึ่ง นี่ น้ำลาย ชุบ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 เลยอ่ะ อ่าแล้วก็ โรยไปที่นี่ อ่า อ่ะ ที่เหลือก็จะใส่ ถ้วยไปนะครับสักใบหนึ่งนะครับอ่า ใส่ถ้วย นี่นะครับอ่าที่เหลือก็ใส่ถ้วยไว้นะครับใส่ถ้วยเผื่อว่า มันมันมันเผ็ดไปมันอะไรไปนะครับก็ค่อยค่อยเพิ่มนะครับเป็นน้ำจิ้มอีกถ้วยหนึ่งนะครับ อ่า เอาละเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะดีกว่านะครับ จะได้ทานกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับอ่าตำกระท้อนนะครับ ตำกระท้อนอ่าสูตรของพี่ชายเองนะครับนี่ตำกระท้อนนะครับพอถึงฤดูกาลไหนที่เราปลูกผลไม้อะไรนะครับเราก็เอามาทำนะครับเป็นแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับมา น่าทานเหลือเกิน น่าทานมาก อยากบอกนะครับ ว่าน่าทานมาก โอ้ นี่น้ำเสาวรสโอ้ยลมแรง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 มาก <laughs> ลมแรงครับโอ้ยปลิวหมดแล้วดอกไม้ปลิวหมดแล้วช่างมันช่างมัน โอเคนะครับเดี๋ยวทานเลยนะครับหิวแล้วนะครับทานเล่นๆนะครับ ครับทานด้วยกันเลยนะครับ <laughs> เอาละพี่ชายไม่รีรอแล้วนะครับอ่า กระท้อนกระท้อนอ่ามันแต่ว่ามันติดกุ้ง <laughs> กุ้งกุ้งมันเยอะ <laughs> อ่า เนี่ยชิมก่อนนะครับว่าว่ารสชาติเป็นไง อืม พอดีเลยน้องมันพอดีเลย นะครับมันไม่เปรี้ยวเพราะมันมีเปรี้ยวจากจากเนื้อกระท้อนด้วยอืม อืม อร่อย อร่อยมากครับ อืม เนี่ย น้องเข้ามาโค้ใกล้ๆนี่หน่อย อืม อร่อย ว่านี่ เอากุ้งมาหน่อยกุ้งมาหน่อย อ่า น้ำจิ้มนิดนึง น้ำจิ้มใส่กุ้งนะฮะน้ำจิ้มเนี่ยใส่กุ้งแต่ว่าแต่ว่ากระ กระท้อนนี่มันพอดีละ ครับจิ้มใส่กุ้งหน่อยอ่า อืม อืม อร่อยมาก อืม สุดยอด เดี๋ยวอีกคำ <laughs> อร่อย อืม สุดยอดจริง อืม เดี๋ยวน้ำเสาวรสหน่อย รสปาก อืม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใครบ้านไหนปลูกกระท้อนนะครับ เอามาทำหรือใครไปเจอกระท้อนที่ตลาดอะไรเนี่ย เอามาทำแบบพี่ชายนะครับ อร่อยมาก อืม พูดแล้วนับหลาย <laughs> อืม โอเคนะครับ พี่ชายต้องขออนุญาตลานะครับ เพราะว่าต้องทานต่อนะครับ มัน หิวแล้วก็มันติดปากนะครับกำลังติดฟัน นะครับ ถ้าหากว่าชอบสไตล์แบบนี้นะครับ กดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์แชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ปิ้งพี่ชายมาแล้วนะครับ ทุกคลิปทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องดีๆ และมีสาระนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย